บี บี เอล กันก่อนไหมคะ โอเคไหม
โอเค
อ่ะเอาเพลงอะไรคะจำจำจำอ่ะจำจำจำบอกให้จำทำไมถึงลืมบอกให้ลืมทำไมถึงจำมันช่างน่าขำมันช่างน่าขำบอกให้จำทำไมถึงลืมบอกให้ลืมทำไมถึงจำอ่ะต่อไปมาจากขอบฟ้า เด็กๆร้องได้นะลูก
ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
อ่ะแก้มลูก
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มมายิ้มใหญ่
เด็กเราจะมาเรียนเกี่ยวกับอาชีพในฝันของเด็กๆว่าเด็กๆโตขึ้นเด็กๆอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นอะไรใครจะคนตอบคุณนาได้อ่ะมียาอยากเป็นอะไรลูก
คุณครู
อยากเป็นคุณครูคุณแจซอนอยากเป็นอะไร
พยาบาล
พยาบาล อ่ามียาไม่ใช่มียาขอโทษค่ะลูกอ่าใบบัวอยากเป็นอะไรลูก
คุณหมอ
คุณหมออัญชันเหรอลูก อยากเป็นคุณหมอโรเดีย ตำรวจคอปเตอร์
ค่ะ
อ่าอ่ะอ่ะมือลงลูกพอแล้วก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะมีรูปเกี่ยวกับอาชีพในฝันมาให้เด็กๆดูลองดูซิว่าเด็กๆอันนี้รูปอะไรแล้วติดบนกระดานให้เพื่อนๆดูและใบบัวอ่านให้เพื่อนๆฟังได้ไหมลูกอ่ะคือรูปอะไรคะอ่านให้เพื่อนๆดูลูกอะไรคะรูปอะไร
คุณครู
คุณครูภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Teacher
Teacher อ่ะติดไว้เลยลูกติดทางติดด้านนี้นะลูกนะอ่ะติดเลยใบบัวติดดาวิน อ่ะรูปอะไรลูกรูปอะไรตอบดังๆลูก ตำรวจภาษาอังกฤษว่าไงคะ Police อ่า policeman อ่า policeman อ่ามียา มาลูกมาให้เพื่อนดูว่ารูปอะไรคะ
พยาบาล
พยาบาลภาษาอังกฤษว่าไงลูก
Nurse.
อ่ะ แปะไปแล้วนะลูกอ่ะอีกคนนึง มาลูกมา พิมพ์ใจลูก อันนี้อะไรบอกเพื่อนสิ อะไร
ทหาร
อาหารภาษาอังกฤษว่าไง
ชื่อ
Soldier อ่ะ ติดเลยลูกหนูติดเองหนูติดเองนะลูกนะ อ่ะต่อไป
คุณหมอ
คุณหมอภาษาอังกฤษว่าไง อะไรนะคะดังๆ ด็อกเตอร์อ่ะไปติดเลยลูก ติดเลยนะลูกนะ ดูมีอาชีพอะไรบ้างคะอันนี้อาชีพอะไรคะ
คุณครู
คุณครูภาษาอังกฤษว่าไง
Teacher
Teacher อันนี้อะไรคะ
คุณตำรวจ
ตำรวจภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Police
อ่ะต่อไปรูปอะไรคะ
พยาบาล
พยาบาลภาษาอังกฤษว่าไง ภาษาอังกฤษไง nurse
Nurse
อ่ะต่อไปอะไรคะ อาหารภาษาอังกฤษว่าไง
Soldier
Soldier อ่ะต่อไปอะไรคะ
คุณหมอ
คุณหมอภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ด็อกเตอ
โอ้โหเก่งมากตบมือตัวเองเลยค่ะ
ร์
วันนี้นะลูก เรามาเรียนเกี่ยวกับอาชีพในฝันแล้ว เด็กๆทุกคนมีอาชีพในฝันของตัวเองใช่ไหมคะ โอ้โห และโตขึ้น เด็กๆต้องทำให้ได้ โอเคไหมคะ ตอนนี้เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนเพื่อในฝันของเด็กๆอยากจะได้เป็นอาชีพอะไร